เนี่ย
คอมใคร
ความตีอะ
เฮ้ยคมเป็นแสนเฮ้ยดูหมิ่นปะเนี่ยดูหมิ่นนะเพื่อ
แหลกแหลกไหม
ลุงไก่
อุ้ยไม่แหลกลื่นปื๊ด
ลุงไก่เดี๋ยวเราจะ
อุ้ย
ใช่หรอ
เปลี่ยน Battle Royale เอามาไว้ในเมืองหลักนะ
นี่ก่อนไฟฟ้าเหรอ
โอเคครับพี่
ไม่มี
ต้องกลางวัน
อุ้ย เกทูอัปเกรดฟลอร์
ไม่ ดาบเลเซอร์ไงดาบเลเซอร์
อุ้ย เชี่ย อ๋ออยู่ข้างบน
ก็ดาบสวัสดีป่ะพี่
โอเค
ใช่ไหมแล้วลองคิดดู
มิสเตอร์โปโป้
ลองพามันไปดูด้วยยังไม่เสร็จนะ
แหลก แบบค่อนข้างโคตรอินสเปลงแล้ว
แล้วตีบวกอาวุธลงมาไหน เอาลงแล้วเหรอ
ลงแล้วคน
เขาตีกันยังมีคนแตกแล้ว
มีคนตีเล่า
ตีแล้วมันแตกมันลดปะ
ลด
สวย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 แล้วก็กาชาเดี๋ยวเอามาลงได้เลย
ทุกอย่าง เหมือนปกติหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาลงให้
กาดยัง
ยังเอ้ยแต่บอกเขาไปแล้วว่าพรุ่งนี้อาจจะมีแต่พรุ่งนี้มีกิจกรรมก็อาจจะเลื่อนนิดนึง ปกติเลขอะไรอะ
โอ้เลขโอ้ยเชี่ยตกใจ
คอมระเบิดไหมเนี่ย
คอมใคร
ความตีอะ
เฮ้ยคมเป็นแสนเฮ้ยดูหมิ่นปะเนี่ยดูหมิ่นนะเพื่อ
แหลกแหลกไหม
ลุงไก่
อุ้ยไม่แหลกลื่นปื๊ด
ลุงไก่เดี๋ยวเราจะ
อุ้ย
ใช่หรอ
เปลี่ยน Battle Royale
นี่ก่อนไฟฟ้าเหรอ
เอามาไว้ในเมืองหลักนะ
โอเคครับพี่
ไม่มีอะไรเลยอะเอ็ก
ไม่แหลกหรอ
ไม่แหลกเล่นสบายเลย
ใช่หรอลองไปทางซ้าย
ซ้ายเหรอ นี่คืออะไรเนี่ยเอ็ก
ก่อนลอยฟ้ามันยังไม่เสร็จ
ไปทางซ้ายแล้วไงต่อ ลงเหว
ไม่เหี่ยวนี่เป็นแค่จุดจุดเฉยๆจุดจุดเดินไง
อ๋อแล้วเราปีนได้ไหมพอได้นี่
ไม่มันยังไม่เสร็จมานี่มางี้มางี้มากลับมา
แล้ว กลับมาอีกอ่ะ
มันเหลือขอบไงมันเหลือเมืองไงอารมณ์แบบเหลือดันอะ
อ๋อนี่ก็คืออะไรอะ
แต่ต้นไม้มันน่าจะเยอะแต่มันน่าจะหน่วงอะหน่วงมากเลยนะ
แมดรันเนอร์เหรอ
ไม่เชิงแมนหรอก
ป่ายางเขา
ผมไม่แหลกครับพี่
บอกว่าป่ายางอะเอ็กอันเนี้ย
แหลกแหลกปะ
ป่ายาง
ผมไม่แหลกนะเฉย
เออผมก็ไม่แหลกเหมือนกันมันแรงมันรู้สึกแบบโหลดไม่ทันมั้ง
ป่ายางอันเนี้ย
ไม่ยาง
ป่ายางเขาบอกว่าเนี่ยป่ายาง
เนี่ยลองดูเนี่ยยืนตรงกลางเนี่ยแล้วดูทางดิ
ชี้ยไปไหนวะเนี่ย
เป็นไง หกทิศ
อุ้ยอุ้ยตัวตรงแมปปะเนี่ย
ไม่ตก
นี่ดูดิขามันอ่อนๆอ่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างงี้มันเหนื่อย นี่คือจะเป็นทางเดินไงทางเดินแบบทางเดินเข้าป่าอะไรเงี้ย
แบบถ้าเราเหนื่อยล้านะ
แต่ตอนนี้ยัง ใช่
จงเดินเข้าป่า
แต่ตอนนี้มันยังปีนได้อยู่มันยัง
เอ้ยพี่ไปพักก่อนไว้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะชายเดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับพี่ชายฝันดีครับ
ไม่ไหวเย็นเหนื่อย
เออครับพักผ่อนเถอะยาวๆเลย
เอ้ยแต่กูให้แต้วขับต้อง200 กิโลนะ
อะไรดี
เออเหี้ยโคตรเสียวเลยแม่งมีจังหวะหนึ่งแบบเป็นไอเนี่ยมันมีทางโค้งอ่ะกูให้มันขับตรงเขาอ่ะลงเขาไอ้ตี
อะไรดี
เออแม่งขับไปอย่างแรงแล้วแม่งแบบเกือบดิฟอ่ะไอสัตว์ตกใจเหี้ยกูตื่นเลยไอ้เหี้ย Xerx ไอ้เหี้ย Xerx ไอ้แจ็คไม่หลับเลยอ่ะ
<laughs> ในบอกว่าถ้าพี่ให้พี่แต้วขับพี่ยอมนั่งแก๊ปอะ
กูง่วงกูง่วงไม่ไหว
แล้วไม่ให้ Xerx ขับอ่ะ
ไอ้ Xerx มันไอ้นี่จะนอน ง่วงไอ้เหี้ยเพลียไปนอนแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
อะไรกันวะน่า โอ้โห โอเคโอเคฝันดีครับพี่
User disconnected from your channel.
เอ้ยผมว่าผมน่าจะย้ายอันนี้ขึ้นไปอีกได้นะ ไอ้สวรรค์ผมอ่ะ
อะไรนะ
เฮ้ยอาวุธตีบวกอะไม่เห็นตีแรงเลยอะไหนขอบวกสองตีดิ บวกสองมาตีดิ
อ่ะอันนี้บวกสี่บวกสี่นะ
อันนี้ อ่ะบวกสี่
เพราะว่าน่าจะย้ายได้นะไอ้สวรรค์ผมอ่ะ
สีฟ้า อ่ะก็เฉยๆนะสี่ที สี่ทีนะบวกสี่อ่ะ
ไม่ก็คือสมมติว่าตอนเนี้ยค้อนน่ะ
ก็คือบอกว่าตอนเนี้ย
ค้อนน่ะมัน10 ทีใช่ไหม
อ่ะ แล้วอันเนี้ย
ถ้าตีบวกหนึ่งก็เหลือ9 ที
หวา
ถ้าตีบวกสองก็เหลือ8
หวา
ทีไงตีบวกห้าก็เหลือ5 ที
ก็ไม่ได้ เออ ไม่ก็ ถ้าไม้เบสก็แรงกว่าดิถ้างั้นอ่ะ
ก็ไม้เบสยังไม่มีให้ตีไงอันนี้เราแค่เอามาทดลองเฉยๆ
อ๋อ อ๋อ
โมเดลทดลอง
อ๋อโมเดลทดลองโอเค
เอ้ยพาตีไปนี่เด้อ
ไปไหน
ไปสวรรค์
อะไรดี
ไปสวรรค์มายัง
อะไรดีสวรรค์คืออะไร
เอ้ยพา
เดี๋ยวพาอุ้มไปค่ะ
ไปขายของหน่อยเวลา stream อ่ะ
สวรรค์คืออะไร
พี่ต้องไปกดทางขึ้นนะพี่เอกมันจะได้ไม่ bug
รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวต้องกดขึ้นไปนะ
ในขายของ
ต้อง
บนป้าย
หน่อย
มีอะไรไหมมีอะไรไปไหม
บนป้าย
ไม่ต้องมีเลยเหรอ
ไม่ต้องมีไม่ต้องมี
อุ้ย go to heaven ว่ะ อุ้ยยังไม่เห็นอุ้ย เฮ้ย นี่มันที่ที่พระเจ้าอยู่นี่
สวรรค์สวรรค์
เขาเรียกว่าอะไรวะที่ตรงเนี้ยดราก้อนบอลน่ะ
นี่ นี่วิ่งมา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 
เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวข้างขวามือมันจะต้องมีห้องไอ้ขวามือต้องมีห้องกันเวลานี่ ที่โงกุลกับโกหังไปฟะไปเนี่ยมี
ผี
มันมีห้องกันเวลาอยู่
นี่ขึ้นมานี่ห้องกลางเวลาอยู่นี่ขึ้นมานี่มากดตรงกลางนี่
เฮ้ยตอนกลางคืนไม่สวยอ่ะต้องกลางวัน
อุ้ย
ไม่
Go to upgrade floor
ดาบเลเซอร์ไงดาบเลเซอร์
อุ้ย เชี่ยอ๋ออยู่ข้างบน
ก็ดาบสวัสดีป่ะพี่
โอเค
ใช่ไหมแล้วลองคิดดู
มิสเตอร์โปโป้ หอคอยคาริน
คือเราดาบเนี้ยห้าสีอะตีกันอะเป็นไง
อืม
อ๋อนี่ไงเวลสี่เวลห้าเวลห้าเป็นสีทองนี่อะไอเอ็กทำไมลือไม่ใช่สีทองอ่ะ
ยังไม่ได้เสกไงยังไม่ได้เสกไง
เสกดิไอ้ไม่เรา
มันยังเสกไม่ได้ลืมรัน
อ๋อเสกไม่ได้เหรอ
ลืมรันสคริปต์ให้
ใส่ได้แค่สีฟ้าคือเวลสี่ใช่ไหมเวลสี่ก็ตี
ใช่
อ๋ออาจจะอ่ะเวลห้านี่อาจจะแรงนะอาจจะแรงกว่าเม็ดบอลนิดนึง
ใช่ใช่แรงกว่าด้วย
แรงกว่านิดนึง
แรงจริง แรงจริง
เข้าใจเข้าใจละเข้าใจละ
แต่ตียากอ่ะ
แต่ติดยาก30%นี่ถือว่าติดยากไหม
ก็ แล้วแต่ดวงว่ะบางคนก็ติดอ่ะห้าทีติดรวดก็มีอ่ะอืม
ทีเดียวก็ติดอะเนาะ 30%ก็ถือว่ายังได้อยู่
แต่เราคิดดูถือดาบเลเซอร์หลายๆสีกันแล้วบวกกันจะเป็นไงวะ
เออ
ใช่ไหมมันจะเท่มากเลยแล้วแบบกลางคืนอ่ะ
น่าจะมันนะ และไม่เอาถ้าถือนั่นมาแล้วเหรอไอ้ถือที่แบบถือมันถือคบเพลิงอ่ะ
เออมองไกลๆนะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เออ อ่ะโอเค ไม่เอาก็ไม่เอา โอ้ยแม่งเอ้ยแล้วลงมาได้ไหมอย่างเงี้ยลงมาเองได้ไหม
ลงได้เลย
ลงได้
อ๋อเออเจ๋งว่า
ไปที่บันไดที่เดิมอ่ะ
เจ๋งว่าเจ๋งว่าแล้วถ้าไม่อยากลงบันไดอะ
โดดไปดิ
กระโดดลงไปดิ
ลงได้เหรอ
ดูแมปเบสแมปตอนนี้เราอยู่ไหน
ไปอยู่ไงวะแป๊บนึง ลองดูข้างล่างก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย ขอลงมาหนึ่งดิ ได้ปะขอลงมาหนึ่ง
ลงไปเองเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ตกจุดลงอ่ะเนี่ย
อยาก ไหนแล้วจอมจุดลงอ่ะ
เนี่ยมัน ต้องกดวาร์ปลง
ตรงนี้
อ๋อวับลงก็ได้ไม่เป็นไรโอเค เออติดยากนะไอ้30%อ่ะเหมือนปืน AKIX
ไม่ยากหรอก AK ไม่ถึง AK น้อย
ใช่เหรอ
ใช่
ไอ้เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะแล้วขึ้นไปมีแค่คราฟอย่างเดียวเนี่ยนะเพื่อ
อนาคตไงอนาคตอนาคตอีกอนาคต
เฮ้ยเดี๋ยวจะมีเก็บ EXP ไปแลก skill
เออ โอเคอ่ะ
เข้าใจไหมว่าอนาคตนี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นเข้าใจไหม
เออ เออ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 เดี๋ยวเปลี่ยน map แล้วเดี๋ยวก็ดู map มันแน่
มันจะได้ไหมเถอะ
เอออยากดูแมปอะ
เออมันจะได้ปะเหอะ ไปดูดิ
ไม่เคยเห็นคนทำอยู่
มีทำอยู่มีทำอยู่มีประเทศหนึ่งทำอยู่ไม่รู้เหมือนกันประเทศไหน
ใช่ใช่เล่นได้เล่นได้
เล่นได้เลยและสวยด้วย ดีด้วย
ใช่แมปนั้นมันจะสวย
นี่ปะแบบนี้ปะลองดูดิ
เดี๋ยววะ อันนี้มันลิเบอร์ตี้
อันเดียวกันนี่
ไม่ที่เขาเล่นอีกอันหนึงมันเป็นอะไรนะ มันเป็น map อะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่ Liberty เหรอ
Liberty มันจะมี map มีลอสแอนเจลิส ไอ้ไม่ใช่ลอสแอนเจลิสเป็น L ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ ลาสเวกัสอ่ะเออ เมืองคาสิโนอ่ะ
ไม่ที่เขาจะมาลงเขาลิเบอร์ตี้ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ว่าเขาจะลงอันไหนไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันโอ้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันใหญ่เท่านี้ไหม
ลิเบอร์ตี้ไปเอ็ม
ไม่ใช่อันนี้อ่ะ เก่ากว่านี้
มันเป็น map มีรถไฟฟ้าเหมือนนิวยอร์กอ่ะนิวยอร์กอ่ะเออ
ใช่ที่เป็นรถไฟฟ้า
ของภาคสี่เหรอ
ที่ไม่ได้ map แบบนิวยอร์กอะนิวยอร์กอ่ะ
มัน GTA เออภาคสี่ปะ
ภาคสี่ใช่ไหม
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เขาจะเอาไหนลงกูยังว้าวอยู่เลยเนี่ย
อะไรวะ ยังไม่รู้แม่งเสียงฟ้าก่อนอีก
เออ
อ่ะไหนๆก็ บักเยอะแล้วอ่ะลงทีเดียวเลยแก้ทีเดียว
นิวยอร์กน่าจะมันเออมันเปลี่ยนวิธีการเล่นหมดใหม่หมดเลยครับโอ้มองว่านะเดี๋ยวจะหนีตำรวจใหม่ทุกคนต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่กาจากที่เล่นแค่
ไม่ตอนนี้มันมีวิธีหนึ่งดิมันนี่มาดูนี่มาดูนี่
ดูอะไร
ชุลมา ตอนนี้เราอยู่ที่356ใช่ไหมความสูง356ฟุต
316ฟุต
ถ้าสมมติว่าถ้าเราขึ้นไปประมาณนี้นี่ถ้าเราเหินรถระดับนี้
อ่า อ่า
ถ้าตกลงมา
อ่า
ไม่ร่วงอ่ะ
กดสตาร์ทรถ
อ่า
อ่ะ
อ่า
ไม่เป็นไร
เพื่อ
ถ้าเรามาสูงระดับที่แบบว่าสองสะพานขึ้นไป
อ่า
เราลงมาใหม่ อ๋อเราเป็นตำรวจแบบนึง
อ๋อ
อะไรของพี่วะ
อ๋อตอนแรกที่ว่าขับมาจำได้ที่เหินปุ๊บแล้วยางแตกอ่ะ
ใช่ใช่
อ้าวก็ซวยแล้วดิทางนั้นน่ะ ก็ไม่ให้เหินแล้วดิ
ก็มันเหินไม่ได้แล้วไง
โอ้
มันเหินได้แต่มันเหินได้ชั้นเดียว อันนี้สองชั้นใช่ปะสองชั้นประมาณนี้
ที่อ้วยางแตกไงอ้วจำได้ละอ้วถึงว่าทำไมยางแตกวะ โอ้โห
นี่เห็นปะ
อ๋อ
เฮ้ยมัน work เหรอ คือทำเพื่อไม่ให้เหินแล้วใช่ไหม
ถ้า มันเหินได้แต่เหินได้ชั้นเดียว
ไม่ก็คือมันเอาง่ายๆก็เรียกว่าไม่เหินดีกว่า
อืม
มันเปลี่ยนวิธีการเล่นอ่ะก็คือแบบต้องขับรถหนีอย่างเดียวแล้วใช่ไหม
ก็เหินได้ชั้นเดียวอ่ะ ใช่แล้ว
ก็คือเหินได้แต่ว่าอยู่ในความเป็นจริงนิดนึงไง
แล้ว แล้วรถตำรวจจะปรับความเร็วลงให้ไงเขาจะได้เล่นกันสนุกทุกฝ่าย
ไม่จริงอะ
ทุกทุก R32 ด้วย
ไม่จริงอะ ผมบอกว่าไม่จริงอะ เรียกสนุกทุกฝ่ายตำรวจแม่งเร็วเร็วแน่นอนละ
แล้วถ้าเอาหลังคาลงอ่ะ
หืม
แล้วเหินเอาหลังคาลงได้ปะ
เออถ้าเอาหลังคาลงอะ ถ้าม้วนแล้วเอาหลังคาลงอะเออ
ไม่รู้ว่ะ ได้เหรอ
ได้ดิว่าทำได้นะเอาหลังคาลงอะ
เพื่ออะไรอ่ะ
อ้าวก็ไม่อยากโดนจับมาหาวิธีเล่นไง ป่วนส้นตีนไม่มีอะไรทำ
เดี๋ยวลองเปิดราคาดู
ไอ้ เวรลุงไก่
อ่าลองมันฟลิปรถได้เลยใช่ไหม
ไอ้เวรลุงไก่ ไอ้เวรลุงไก่
โอ้ยแรงจังอ่ะ
ไอ้เวรลุงไก่
โอ้ยแรงจังอ่ะ
อย่าเก๋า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  เออกูตาย
แต่มันก็สไลด์ลงมันก็ไม่เป็นไรนะ
แม่ง จบแล้วเขาโคเคนที่รัก ไม่เป็นไรแต่เขาโคเคนก็ไม่ได้เหินอะไรนะแค่ขับวนไปวนมา
ใช่ใช่ เฮ้ยทำไมมันยิบอะอะไรเนี่ย
เฮ้ยเว้ยตายฮิวให้หน่อยดิ
อยู่แล้ว
ยังไม่ฮิว นิดเดียวก็ตายแล้ว
อ่ะอยู่ละ
เลข โอเคเอาแล้วไปไหนกันหมดแล้ววะแล้วไม่ดึงหัวไปด้วยอ่ะ
กลับเองดิ
เอา เฮ้ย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 เอาจริงดิเฮ้ย เอา เพื่อ
Sound muted.
เอา ฮะ จักรยาน เพื่อ โอ้โห แม่งสารยำคนจริงๆนะ ปั่นจักรยานอีกแล้ว โอ้โหแล้วไม่ใช่ใกล้ๆอ่ะเนี่ย ไกลลิฟเลย โอ้โห มันไกลไป เพื่อ มันไปทำเพื่ออะไรอ่ะอะไรอารมณ์ไหม อ๋อ ไม่รู้ครับไอ้ที่กดไม่ได้ครับคืออะไรไม่รู้ ลืมว่ามันไม่ให้เหินแล้ว สารยำ นี่ลำบากของจริง ลำบากของจริงเป็นอย่างนี้แหละ เออ ตอนจังหวะเหินน่ะยังไงก็ไม่รอดตำรวจก็ไม่รอด ถ้าตำรวจเหินตามเรามาตำรวจก็ไม่รอด ว่าทำไงดีวะเนี่ย คูณสอง สวยแล้วว่ะ ว่าเจ็บหน้าอกอะคือปวดหมดทั้งตัวแล้วตอนเนี้ยระบมอะครับไม่ได้เตะบอลนานจัดอะคือจะทำอะไรเจ็บหน้าอกมั่งเจ็บแขนเจ็บขามั่งเจ็บปวดไปหมดอะตอนเนี้ย ปวดมากอะ มันชนกันเพื่ออะไรวะเนี่ย คือโรงเรียนมันปิดแล้วไม่เหรอ เอ้า อะไรวะ โรงเรียนปิดหมดแล้วไม่ใช่เหรอ มาชนกันเพื่ออะไรอะ เอ้าโรงเรียนเปิดอยู่เหรอ เอ้าโรงเรียนไม่ปิดเหรอ
Sound resumed.
ไอเอ็กโรงเรียนยังไม่ปิดเหรอไอเอ็ก
ติดแล้ว
แล้วทำไมคนมันยังสตีกันอยู่อะ
อ๋อติดลม
แล้วก็ให้เขาตีกัน
ไม่เขาเริ่มไปเปลี่ยนชุดกันแล้ว
อ๋อโอเค
Sound muted.
ไปด้วย แล้ว
ผู้หญิงใครอ่ะ
ยิงยาวเลยฮะ
ฮัลโหลครับ